สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า สิบเอ็ดโมงแล้ว สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้นะ มืดฝนแห้งคักเนาะเมื่อวานก็มืดเบิดมืดฝนบ่ตก เมื่อคืนนี่ก็ว่าสิแห้งเอิดเอิดมาเพราะว่าแป๊บเดียว พอดีเปียกซื่อ อากาศเย็นๆเด้ บรรยากาศดีพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องเมยกับพากันนั่น ดำตะกร้าเนาะ อยู่พุ่นน่ะเครื่องไห้ อยู่นี่นะไห้น้อยหนึ่งไห้ที่บ่มีปลูกหมากบวบมาล่ะ แต่ว่าไห้เนี่ยบ่ได้ปลูกเออบ่ได้ดำนาใส่เนาะ แต่บ่มีปลูกผักบุ้งแก้ว นี่ แต่ยังบ่ทันได้ขยายอยู่กำลังแตกยอดงาม น้ำก็แห้งบ่ทันได้ปล่อยน้ำเข้า เพราะว่าช่วงนี้น้ำให้นาก็แห้งเนาะ ย่านปลาเข็งตาย น้ำโซลาร์เซลล์ก็ปล่อยลงนาลุงเลินเบิด แต่ละมื้อลุงเลินก็สูบน้ำในสระนี่ ลงไป เพราะว่าปลาเข็งมันหลายอันนี้ก็ปลาเข็งหลายกันนี่ แตกสวดๆอยู่ เดี๋ยวสิปล่อยน้ำลงไปเนาะ ผักบุ้งกำลังแตกยอด มีหอดกบพุ่นน่ะ พุ่นเห็นหอดโตกบ กบก็หลายปีนี้ปลาก็หลาย น้ำก็เริ่มแห้ง ผักบุ้งนี่ สิขยายอีกเนาะมันบ่หลายก็สิเด็ดยอดไปเสียบเสียบเสียบใส่ ถ้ามันมันมีน้ำน่ะมันยอดใหญ่เพราะมันมักน้ำ ผักบุ้งเป็นพืชครึ่งบกครึ่งน้ำเบิ่งในยอดใหญ่พี่น้อง อันนี้บ่ทันได้ใหญ่ปานใด ปกติคันมันงามงามยอดส่ำนิ้วมือนี่ เนาะ ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งขาว นี่ กำลังแตกยอด คุณยายมาเก็บไปลวก เทื่อละกำสองกำ ปลาก็แซวๆอยู่ปลาเข็ง ว่าสิปล่อยน้ำลงน้ำก็บ่ว่าง เขาลุงเลินน่ะเขียวเบิดแล้วเด้พี่น้อง นาให้น้อยกล้ามันเหลือก็เลยให้ดำให้เบิด หมากฮุงกำลังเป็นหมากเนาะ แต่มันเป็นบ่ค่อยจับ หมากสีดานี่ก็หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง บ่แม่นกิมจูเด้ มันเป็นพันธุ์บ้านๆนี่ล่ะ มันเกิดเองบ่ได้เอามาปลูก เนี่ย มันดกจนงามันกอง มีแต่หน่วยใหญ่เนี่ย ลูกใหญ่ อืม อืม ต้นน้อยๆแต่ว่าเป็น มื้อนี้ฝนสิตกบ่ เดี๋ยวรอลุ้น คันฝนตกก็สิได้ดำนาอีกรอบเด้ นายายรวย อาหารปลา น้ำก็แห้งหลายช่วงนี้ ฝนบ่ค่อยตกแล้วทีนี้ลุงเลิศแล้วสูบน้ำใส่นาลาวซุมื้อ ปลาก็หั้งสิเอาขึ้นกินสองเทื่อช่วงคนงานมาดำนานี่ล่ะ ปกติบ่ได้กินจักเทื่อ น้ำแห้งลงไปครึ่งหนึ่ง ฝนก็ตกซุมื้อแหล้ว แต่มันตกบ่แห้ง ตกพอเปียก หมากหุ่งคุณยายกำลังออกลูก กล้วยนี่ก็งามงามพี่น้องปลูกเป็นยี่สิบปีเด้ มีแต่หวีใหญ่หน่วยใหญ่เบิ่งนะ พุ่นสองเครือ กล้วยกอเดียว หญ้าอยู่นี่ก็ส่วนใหญ่ลุงเลิศแล้วมาตัดประจำ ตัดให้งัว อันนี้ก็หังกระดำเขียวเลยเด้ แป๊บเดียว อันนี้ก็จะเป็นต้นกระโดน ต้นไม้ธรรมศาสตร์ เป็นผักก็ได้ นี่ ยอดกระโดนอ่อนๆ ให้นี่ที่บ่มีปลูกบวบใส่หั่นล่ะ หังกะสิดำ แต่กี้น่ะกะหว่านกล้าใส่ กล้าลกไว้ตั้งแต่มื้อนั้น อ้าวผักบุ้งอันนี้บ่ได้ไปปลูกเลย แต่ส่วนใหญ่แถวบ้านนี่บ่ทันได้ดำนาก็มีเด้พี่น้อง คนที่ยังหลายอยู่ก็มีบ่ทันดำแล้วก็มี หลักๆแล้วช่วงนี้ก็เบิดน้ำกันบ่มีน้ำดำ คนที่เขาดำก่อนก็แล้ว ตะกร้ายายรุ่นเห็นบ่เขียวแล้วนี่ แต่ว่างามงามเด้เขาเอิ้นว่านาตีนบ้านที่มันอยู่ติดบ้านเนาะบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยแถวนี้น่ะ มันงาม อีกอย่างก็เป็นไร่นาที่ปลูกผักไว้แล้ว เขาใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเนี่ย ข้าวมันแฮ่งงาม มีแต่กอใหญ่แถวเนี่ยไร่นาสามสี่ไร่ได้ข้าวเท่าใดรถพู้นน่ะ อันนี้ก็บ่ได้มีน้ำดอกพี่น้อง ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงมาใส่ กล้ามันเหลือก็เลยดำเนาะ ตั้งแต่คนงานลกกล้าพู้นแหละ จนมันเหลือง ดีแต่ข้าวน่ะมันเป็นพืชที่ทนทาน บ่ตายง่ายเด้ ขนาดมันเหลือเป็นมัดนี่เราตั้งไว้ในดินน่ะมันก็ติด เราปาไว้บ่เกินมื้อสองมื้อรากมันก็ออกเต็มอยู่ เหลืองปานใดก็บ่ตาย ถ้าเป็นพืชชนิดอื่นน่ะมันตายไปโดนแล้ว
มาเด้อมากะ
อันนี้ก็เป็นข้าวพันธุ์ใหม่ปีนี้ บ่ได้เอาข้าวพันธุ์เก่าเนาะ เผาข้าวพันธุ์เก่าอ่ะ ถ้าเราใส่โดนแล้วมันสิแข็งเด้ มันกินบ่แซ่บ นึ่งแล้วมันอยากแข็ง มันก็สิอ่อนตอนเป็นข้าวใหม่อะล่ะ ต้องเปลี่ยนใหม่ตลอดข้าว ใส่พันธุ์เก่าบ่ได้ อืม ของยายรุ่นน่ะเขียวแล้ว คันนางามน่ะบ่ บ่ต้องดำถี่พี่น้อง เพราะว่ามันแตกกอใหญ่ คันนาบ่ค่อยงามน่ะ ก็สิดำถี่แหน่ ส่วนใหญ่บ้านบ่มีดำห่าง มีปีนี้แหละที่แบบถี่แหน่ ปกติดำห่างๆเกือบศอกพู้นน่ะ หนึ่งล่ะก็อาศัยมันแล้วไวเนาะ แต่ว่านาดำเนี่ยมันงามสม่ำเสมอเด้พี่น้อง คือส่ำนี้กับส่ำนี้นำกันเบิดเนาะ บ่คือนาหว่าน นาหว่านนี่หม้องงามหม้องขี้ร้ายหม้องถี่หม้องห่าง หม้องใดถี่แหน่มันงำกันมันก็บ่ค่อยงาม หม้องใดห่างแหน่มันก็แตกกอก็งาม มันก็สูงบ่สม่ำเสมอ คันนา นาหว่านนี่มาเกี่ยวนี่ยากเนาะ จ้างคนเกี่ยวเขาเจ้าก็คร้านเกี่ยว มันต้นบ่เท่ากัน ถ้านา นาดำนี่มันสม่ำเสมอกัน เกี่ยวง่ายเนาะ เป็นระเบียบ เป็นแถว
พอไหมพออยู่เนาะ
อืม สมัยแต่กี้เนี่ยรับจ้างเกี่ยวข้าวก็จ้างเป็นผ่อน นับผ่อนผ่อนละบาท ผ่อนหนึ่งก็ห้าหกกำพู้นล่ะ แต่ซุมื้อนี้เขาก็บ่ได้จ้างเป็นผ่อนแล้ว มีแต่จ้างรายวัน บางทีเขาเจ้าก็ใช้เครื่องตัดเนาะ เครื่องตัดหญ้าตัดข้าว แต่ความสะดวกสบายมันก็แตกต่างกันอยู่พี่น้อง ระหว่างเกี่ยวมือกับใช้เครื่องเกี่ยว เครื่องเกี่ยวก็สิบ่ค่อยเป็นระเบียบปานใด ข้าวก็เหี่ยแหน่ ถ้าจ้างเขาตัดแฮ่งหนัก เพราะข้าวมันบ่สม่ำเสมอ แล้วเครื่องตัดมันก็บ่ได้แบบละเอียดร้อยเปอร์เซ็นต์ นาหว่านคือกัน แต่นาบ่าวหมีนี่ก็ถามว่าเคยเฮ็ดนาหว่านบ่ เคยเฮ็ดอยู่ปีหนึ่ง ปีที่เป็นกระแสแรกๆ เขาเจ้าเฮ็ดกันแล้วว่าได้ข้าว ก็เลยลองเฮ็ดนำเขาเบิ่ง สุดท้ายเกือบข้าวบ่พอกิน ก็เลยตั้งแต่มื้อนั้นมาก็อย่าเลย เฮ็ดนาหว่านปีเดียวแหละ แล้วคนแถวบ้านก็หลังจากปีนั้นก็พากันกลับมาดำคือเก่าเนาะ มันเป็นกระแสช่วงแรกๆ และมีปีนี้แหละเริ่มมาเฮ็ดนาหว่านกันหลายอีกแล้ว ปกติก็ส่วนใหญ่เฮ็ดนาหว่านน่ะ คนที่เขาเจ้าบ่ค่อยมีคนงาน บ่ค่อยมีคนหลายจั่งซี้น่ะเนาะ มันก็อาศัยสะดวกสบายตรงนั้น และส่วนเรื่องข้าวนี่คือสิสู้นา นาดำบ่ได้เนาะ แต่การลงทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายมันก็แตกต่างกันอยู่เนาะ มันก็มีทั้งความยากความง่าย นาหว่านก็คือสิว่าง่ายก็มันมีส่วนได้ส่วนเสีย ส่วนดีส่วนเสีย นาดำก็เนาะ แล้วแต่ผู้ถนัด อีกอย่างก็ในบ้านบ่าวหมีนี่คน คนหลาย ว่าง่ายๆ ญาติพี่น้องหลาย แต่ก็ได้จ้างนำอยู่ จ้างก็บ่กี่มื้อ มื้อนี้ก็ปีนี้ก็จ้างแค่เจ็ดมื้อแปดมื้อ บ่ฮอดแปดมื้อซ้ำเนาะ อาศัยซอยกัน ถ้าเป็นเกี่ยวข้าวนี่แฮ่งแทบสิบ่ได้ บ่เคยได้จ้างเลยน้อยนัก เพราะว่าข้าวไผสุกก็ลงซอยกันข้าวผู้นั้น มันบ่ได้สุกพร้อมกัน และอีกอย่างมันก็ง่ายเกี่ยวข้าว แล้วไวพร้อม มัน มันเกี่ยวทันนะเนาะ มันบ่ได้ท่าน้ำท่าฝน บ่ได้ลกกา บ่ได้ไถนา บ่ได้คาดนาจั่งซี้ คันเกี่ยวก็เกี่ยวพร้อมกัน มันก็ไวอยู่ ง่าย บ่ต้องรีบต้องฟ้าว ดำนานี่ฟ้าวเดะ คันฝนบ่ตกก็ฟ้าวนำน้ำ ถามว่าลำบากบ่เฮ็ดนาดำ ก็บ่ได้ลำบากพี่น้องเนาะ มัน มันชินเคย เฮ็ดมาตั้งแต่เกิด เฮ็ดมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดพู้นน่ะ สมัยแต่กี้แฮ่งลำบากกว่านี้หลายเท่า สมัยพ่อสมัยแม่ บ่าวหมีก็เกิดทันอยู่ สมัยอั่นเอาควายไถนาเนาะ ได้มื้อละไร่สองไร่ แฮงก็ช้า นาก็แข็ง ดำนาแต่ละปีนี่เล็บออกซุปี บ่มีปีใดเล็บบ่ออกเดะ แต่ว่าซุมื้อนี้น้อยนักที่แบบดำนาเล็บออก อีกอย่างมันก็ใช้รถไถมันสามารถปรับได้ ปรับเลิกปรับตื้นก็ได้เนาะ แต่ว่าไถควายเนี่ยมัน มันปรับบ่ได้ นามันแข็ง นาดินทรายอะ เล็บเน่าซุปี กว่าสิแล้วเฮ็ดนาสมัยแต่กี้น่ะเป็นเดือนเด้ เดือนเดือนกว่า ดำนามื้อละบ่กี่ไร่ มันก็กลายเป็นช้าเนาะ ซุมื้อนี้ก็ไปตามยุคตามสมัย ก็สิไวแหน่สะดวกสบาย แต่ว่าก็ลงทุนหลาย สมัยแต่พ่อแต่แม่นี่เฮ็ดนาเพิ่นว่าบ่เคยใส่ปุ๋ย แต่ว่าข้าวก็ค่อนข้างอยากอึดกิน ทั้งๆที่นาก็บ่ได้อึดเด้ ที่ไร่ที่นานี่เป็นร้อยๆไร่ แต่ว่าอึดข้าวสมัยแต่กี้เนาะ มันก็ไปตามยุคตามสมัย แต่ซุมื้อนี่ก็หลักๆก็คือใช้เงินนั่นล่ะ เฮ็ดหยังก็ต้องลงทุน สิไปเฮ็ดแบบโบราณก็บ่ได้เนาะ ซุมื้อนี่ก็บ่เคยอึดข้าวดอก ข้าวแต่ละปีก็เหลือกินซุปีนั่นล่ะ เหลือ เหลือเป็นร้อยสองร้อยสอบพู้นเดะ ปีที่แล้วนี่แม่นเหลือเป็นร้อยกว่าบ่เนาะ ไปขายนี่แหละ แต่ว่าข้าวก็ยังบ่ทันได้ขายเบิดดอกพี่น้อง รอบแรกก็ขายช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วปีนี้ขายไปจักร้อยอะ
ตอนเกี่ยวเขาแล้วขายเขาแปดสิบปลายสอบแปดสิบเลยอะ
คืออยากขายสองรอบบ่แม่นบ่ แม่น้องเหมยบอกว่าขายข้าวไปแปดสิบกว่าสอบ
สองรอบนะคือเขาขายก็ใกล้สิเกี่ยวเขาสิแล้วไปเกี่ยวเขาแล้วได้ตอนเขาปั่นใหม่เขาก็ได้ขาย
และสิขายอีกรอบคือดำนาแล้วนี่ล่ะเนาะ ก็สิขายอีกรอบ เพราะว่ารู้ว่าข้าวมันเหลือส่ำใดแล้วก็ขาย ที่เหลือแล้วก็แบ่งไว้กินส่ำที่พอกิน เพราะว่าถ้าข้าวใหม่มาแล้วมันต้องได้กินข้าวใหม่ ข้าวเก่าก็ต้องขายออกให้เบิดเนาะ ถึงว่าสิกิน กินบ่เบิดก็ตาม พอฮอดฤดูทำนาต้องทำใหม่ ข้าวเก่าก็ขาย ขายก็บ่แพงดอกพี่น้อง ข้าวกิโลละเก้าบาทสิบบาท เขาว่าเก้าบาทครึ่งบ่แม่นบ่ ช่วงนี้ราคาข้าวลงอีกแล้วเขาขายหลาย
แม่นบ่
อืม
ตอนละสิบเอ็ดเนาะ
มันลงอีกแล้ว
เพราะหัวคนสิขายในช่วงนี้เนาะ
แต่ละปีก็ขายเป็น
เพราะเขาขายคือผู้ซื้อน้ำมัน
เป็นร้อยพู้นแหละ
ช่วงแบบนานเขามันก็สิลงช่วงใดเขาขายเขาลายมันก็สิเขาก็ลง
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ
เจิด บ่ทันสบาย
มื้อนี้ก็ดำนาอีกรอบพี่น้อง นาให้นิดหน่อยละ
บ่สบายดีหน้าเลย
เข้ากับบรรยากาศมืดฝน
จ้าบ่แดดบรรยากาศดีมัน
บ่แดด และก็ฝนบ่ตกพร้อม
ฝนบ่ตกสิตกก็บ่ตก
ไปแล้วท่านผู้ชม
บ่แดด สบายสบายดี
สบายด
ี